ลูกหมาน้อย น่ารักไหมอ่ะ น่ารักไหมอ่ะ มาเร็ว เอานอนละ นอนแล้วนะ
เอานมมาดิไม่ไหวแล้วรอไม่ได้
นอนแล้วนะ นอนแล้วนะ มาเร็ว มาเข้ากล้องก่อนนะ อันนี้ใคร อันนี้ใคร ดูพุงขาวเลย
ขอนมหน่อยดิ ตัวไปไหนอ๋อกินนมอยู่ เร่งเร่ง
เอามาเอาหลับสลบกันหมดอ่ะเร็ว ใครมา ฮะ ลูกใครมา มาดูหน้ากันทีละคนเร็วอ่ะ อย่าทำงอกแงกสิ ลูกใครลูกใคร ลูกเข้ากล้องเหรอ ลูกเข้ากล้อง ลูกเข้ากล้อง แม่เขาสวย
ไม่ไหวแล้ว
แม่เขาสวย
มืองอหมดละ
อืมอ่ะหมูอ้วนเนี่ยหมูอ้วนแม่ทำคลอดให้นะเนี่ย อืม
อืมอืมก็สวยดีอะ
อืม